เดี๋ยวมาเก็บกันเลย นี่รถนี้จะเป็นของป้าอ้อยเนาะ รากแตงกวา เป็นอะไรที่สวยงามมากแล้วก็จะไม่ให้ดกได้ไง สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเอง Aquaponics กับแม่วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บแตงกวาเพื่อที่จะส่งให้ป้าอ้อยนั่นเอง แตงกวาดกมากกินไม่ทันรอบนี้ก็คือจะเป็นล็อตสุดท้ายที่แม่จะเก็บแล้วก็ถอนรากถอนโคนทิ้งเลยเนาะเก็บไว้แค่ต้น2ต้นไว้กินเองแค่นั้นแล้วก็ สาเหตุที่ต้องถอนรากถอนโคนออกเพราะว่าก่อนหน้านู้นเนาะเพื่อนๆที่ช่วยอุดหนุนชาพลูก็คือแม่ได้แจกจ่ายช่วยกันกินทีนี้เนาะ <laughs> ชะพลูผลิตไม่ทันก็ไม่มีคนช่วยเอาแม่กินผักเนาะก็เลยเดือดร้อนป้าอ้อยเดี๋ยวจะเก็บล็อตสุดท้ายนี้ส่งไปให้ป้าอ้อยแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะว่าแม่ถอนรากถอนโคนออกเวลาที่แบบ ต้นผักไม่มีผลผลิตแล้วแม่จะมาจัดการให้ดูแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูแตงกวาที่ปลูกนอกกรีนเฮาส์ว่าเขาดกให้เราไหมเมื่อเทียบกับแตงกวาที่ปลูกในกรีนเฮาส์เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ แตงกวาที่เอามาปลูกนอกกรีนเฮาส์เนาะคือเขามีอายุไล่ๆกันนะห่างกันประมาณครึ่งเดือนได้ <laughs> แม่ภูมิใจนำเสนอมากคือแบบ นี้คือไม่โตไม่อะไรให้ ปมเขาเริ่มมาอันนี้มีอายุได้ประมาณตีไปที่2 เดือนนะ2 เดือนซึ่งข้างในแบบได้กินหลายล็อตมากจนแบบ <laughs> ต้องถอนรากถอนโคนฝั่งนี้เพิ่งมาเนาะแต่ว่าคือต้องบอกว่าข้างนอกเนาะคืออากาศเขาจะหนาวนะแล้วก็ทั้งลมทั้งอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้คือบรรยากาศแบบบ้านนอกถ้าแบบ ตามในเมืองที่แบบพื้นที่ สวนมิดชิดอะไรเงี้ยอาจจะได้ผลผลิตดีกว่าของแม่ของแม่นี่คือประมาณเนี้ยเฮ้ยอันนี้เจอลูกใหญ่แล้ว <laughs> เจอลูกใหญ่ลูกหนึ่งอันนี้ลูกแรกของเราเลย อันนี้คือใหญ่สุดนะ <laughs> นี่ได้ลูกแรก เนาะไปเดี๋ยวเราไปถอนรากถอนโคนข้างในกัน <laughs> ลูกใหญ่มาก แม่ตัดทั้งก้านไปเลยอันนี้ดู Oh my goodness บางทีเผลอเนาะไม่ทันได้ดูอะแล้วเขาก็โตให้ได้แบบเนี้ย มาดูต้นเดียวที่เราเก็บตะกี้นี่อันนี้คือต้นเดียวเนาะยังมีต้นอื่นอีกไปดูกัน อ๋อทำไมแม่ต้องจัดการเขาให้เพื่อนๆได้ดูเนาะเพราะว่ารากเขาอะจะงามมากแล้วก็รากอะ จะไปบล็อกน้ำที่ท่อแล้วแบบ มันจะทำให้เนี่ย มันจะทำให้ ท่อน้ำของพี่ไมเคิลน่ะ ตัน เนี่ยค่ะ ที่ไมเคิลก็จะเคืองแขมรมาก เพื่อนดู เนี่ย แขมรจะเก็บกินอีกสัก2ล็อตอะไรเงี้ย ค่อยจัดการเขา อันนี้ปิดไปเพราะว่ากันไม่ให้พวกใบไม้หรือว่า ก้อนหินหล่นเข้าไปเนาะแล้วก็ อุ้ยไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้พุ่งมา กันไม่ให้พวกก้อนหินเศษขยะอะไรเงี้ยหล่นเข้าไปข้างในเนาะมันจะไปอุดท่อนั่นเอง วันก่อนเพิ่งเก็บจากโคนต้นไปวันนี้มาอีกละ <laughs> ตลกมากอะ โคนต้นก็มา รกได้แบบนี้แล้วก็ จะเก็บออกให้หมดแล้วก็ค่อยรื้อเขา คือว่าจะรื้อแต่ว่าคือไปทำอย่างอื่นมันก็ยังไม่ได้รื้อแล้วก็ เนี่ยค่ะความดกของเขา <laughs> พันฟักมาอีกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บแตงฝั่งนู้นออกกันค่ะเก็บต้นเขาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ ให้อะไรนะให้เถาเขาเลื้อยไปฝั่งนู้น ต้องเดินอ้อมค่ะ เปิดเข้ามาฝั่งนี้ แตงรกๆของขแมรอยู่เพราะว่าเถา หนวดก็ไปเลื้อยนี่เพื่อนๆดู เดี๋ยวเราจะมาเก็บ1 2 3 4ด้านบน4 5 6อันนี้คือเก็บออกแล้วบางส่วนเห็นไหมแล้วก็เขาก็เลื้อยมาแบบเนี้ย แล้วก็ผักบุ้ง ประมาณ2 เดือน 3 เดือนแล้วแล้วก็ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีน้ำเขาโตช้ามันจะมีช่วงที่แบบ อะไรนะแมลงรบกวนเนาะตอนเนี้ยเริ่มโอเคขึ้นละ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยเดี๋ยวมาเก็บกันเลย นี่รถนี้จะเป็นของป้าอ้อยเนาะ อันนี้คือเห็นเขาใหญ่ๆอ่ะเขาอ่อนนะแล้วก็เนื้อเยอะมากไส้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ โอ้ใหญ่อยู่ ตอนนี้โอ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 ้ หนักนะนี่ โลหนึ่งได้มั้ง เพื่อนๆดูใบเขาคือใหญ่มากอันเนี้ยมือเข้ามาอันเนี้ยใบของแตงกวา แตงกวาที่ปลูกด้วยน้ำ อ๋อ อันนี้ก็ใหญ่นะ ยังไม่น่าจะแก่นะ ถ้าสีเขาเริ่มเหลืองอันนั้นน่ะ จะเริ่มแก่ อันเนี้ยน่าจะยังโอนะ พันเนี้ยเขาจะบาดมือบาดปากด้วยนะเวลากินอ่ะ เนี่ยดู เอ้า ค่ะ รอบนี้ถอนรากถอนโคน แต่ก็ยังมีเหลือบางต้นอยู่นะ เธออวบมาก <laughs> สงสัยจะเริ่มแก่แล้วดู ให้ดูใกล้ๆว่าใหญ่ขนาดไหน อันนี้น่าจะเริ่มแก่แล้วเนาะ เพราะว่าสีเขาเริ่มเหลืองนิดๆอะไรเงี้ย
It's a marrow, not a cucumber. <laughs>
Marrow Marrow แปลว่าฟัก <laughs> ใหญ่พอๆกันกับอันหน้าพี่ไมเคิล What time is it? 8 o'clock เนี่ย 2 ทุ่มแล้วอ่ะ
Yeah.
2 ทุ่มแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย พี่ไมเคิลมาช่วย หิวข้าวมากตอนนี้ก็เลยเรียกพี่ไมเคิลมาช่วย You want to wear glove or not?
No.
ไม้ดอกร่วงเต็มไปหมดเลย ส่วนใหญ่ดอกพวกนี้มันจะเป็นดอกของตัวผู้เนาะ ดอกตัวผู้แต่ว่าติดให้เยอะนะ เราจะมารื้อถอนกันดูเลย ที่ออกแม่ทำความสะอาดเขาอะไรอย่างนี้เนาะ รากเขาเนี่ยค่ะ เพื่อนเห็นไหมรากเขา นานๆขแมได้ถ่ายให้ดูทีนะเนี่ยค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะ อันนี้รากของเขา ต้องเอากรรไกรมาช่วยนะ ถอนให้ดูต้นเดียวพอ โอ้ดูรากของเขาสวยงามมากแล้วก็หนักมาก ถังรองด้านล่างนะ เราก็แม่ก็คือตัดเลย ตัดรากออกเลยค่ะแบบ ดู ประมาณนี้ พริกอะไม่ค่อยงามเลยเห็นไหมรากพริกอะ อันนี้จะเป็นท่อออกซิเจนของพี่ไมเคิลเนาะ ก็ดูรากเขา อันนี้แตงกวานะ ทำไมไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเนาะนานๆทีนะ <laughs> รากแตงกวา เป็นอะไรที่สวยงามมากแล้วก็จะไม่ให้ดกได้ไงน้ำสะอาดแล้วก็รากสะอาดแบบนี้ เยอะมากใหญ่มากสวยงามเนาะนานๆค่ะแม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูทีเนาะก็เนี่ยค่ะประมาณนี้ รากของแตงกวาแล้วก็ ปลูกด้วยน้ำจากน้องปลาระบบ Aquaponics คือไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเอฟเฟกต์กับน้องปลาที่อยู่ แทงด้านล่างนั่นเองเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะถังเต็มแล้ว เอาอีกอันนึง แล้วก็ถ้าเราอยากเก็บต้นไหนเราก็คือต้องรีบเอารากเขาไปจุ่มลงอยู่ในน้ำเหมือนเดิมเนาะ จัดแผ่นลงไปคืนค่ะ แม่ก็คือดึงอันนี้ออกมา ก็จะเหลือตอแค่นี้มีพริกด้วย เหลือแค่นี้ <laughs> สรุปก็คือปลูกไม่กี่ต้นนะแต่ว่าคือรากเขาเดินดีเนาะเขาก็ดกให้แม่แล้วก็งามให้แม่เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูว่าแตงกวาเดี๋ยวแม่จะรวบรวมดูว่าได้เยอะขนาดไหนไปกันเลยค่ะ ส่งไปให้ช่วยกิน อันเนี้ยมันจะเป็นแบบขนๆเนาะเวลากินบางทีถ้าล้างไม่ค่อยดีอ่ะเขาจะ ไปบาดปากของเราได้อันเนี้ย เห็นไหมมาเป็นพวง อันนี้ใหญ่ละ เขายังไม่แกะนะเพื่อนๆเพราะว่า มันโตไวเนาะอุ้ยหล่นขออภัย แตงกวาที่ปลูกด้วยน้ำในปีนี้เนาะพันธุ์ใหญ่ยักษ์มากออกแนวเป็นแบบฟักมากกว่าเนาะแล้วก็ ยังไม่หมดแค่นี้ที่จะส่งให้ป้าอ้อยก็จะมียอดมะระที่แม่ต้องรื้อต้องจัดการเขาเนาะแล้วก็มีผักแพรวมีผักอย่างอื่นด้วยเอาเป็นว่าถ้าใครที่ชื่นชอบการปลูกผักโดยไม่ใช้สารเคมีเป็นผักจากน้องปลาในระบบ Aquaponics เนาะฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจปลูกเองปรุงเอง Aquaponics ไว้เจอกันกับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ บาย <laughs>